ฮัลโหลป.5 แล้วก็ป.6 ทุกคนเจอกันอีกแล้วในสัปดาห์นี้นะคะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างที่ครูน้ำสอนเกี่ยวกับประเภทของนาฏศิลป์ไทยนะคะครูน้ำวันนี้นะแต่งชุดนี้มาเลยนะคะนุ่งโจงกระเบนมาเลยแสดงว่า ต้องให้ปฏิบัติท่ารำแน่นอนเลยใช่ไหมคะเตรียมตัวเลยป.5 และป.6 เตรียมตัวเตรียมใจในการปฏิบัติท่ารำกับครูน้ำเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวทบทวนเนื้อหาเล็กน้อยนะคะประเภทของการแสดงนาฏศิลป์นะคะก็จะมีประเภทของการรำ ระบำ ละครแล้วก็ บทละครใหญ่เลยก็คือการแสดงมหรสพนั่นเองเดี๋ยววันนี้เนี่ยครูน้ำเนี่ยจะเริ่มของการ รำแล้วกันเนาะนะคะเป็นประเภทแรกเลยคือการรำเดี๋ยววันนี้จะให้นักเรียนเนี่ยฝึกปฏิบัติท่ารำง่ายๆที่มันเป็นแบบแผนและก็ที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักอยู่แล้ว ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปรู้จักประวัติเพลงเล็กน้อยนะคะอ่ะลืมบอก จะให้รำวงมาตรฐานนะคะวันนี้เพลงไหนเดี๋ยวเราไป ลองไปลุ้นกันว่าได้เพลงไหนนะคะ ไปดูประวัติเพลงกันเลยค่ะ
ค่ะความเป็นมาของรำวงมาตรฐานเนี่ยนะคะก็จะ มีกำเนิดมาจากรำโทนนะคะรำโทนเนี่ยเป็นการร้องรำทำเพลงของชาวบ้านเลยนะคะซึ่งมีผู้หญิงและก็ผู้ชายเนี่ยรำกันเป็นคู่นะคะโดยการรำรอบๆครกตำข้าวนะคะ รู้จักครกตำข้าวเนาะแล้วก็หรือบางทีอาจจะ รำ เป็นวงกลมโดยการมีเครื่องดนตรีที่เราเรียกว่าโทนเนี่ยนะคะอยู่ตรงกลางนะคะทีนี้การร้องรำทำเพลงในลำโทนเนี่ย จะไม่มีแบบแผนที่กำหนดไว้ก็คือไม่มีท่า ที่ชัดเจนจะแสดงแบบใดก็ได้นะคะตามจังหวะเพลงโดยไม่มีแบบแผนกำหนดไว้ณตอนนั้นเนี่ยนะคะที่ได้รับความนิยมมากๆเลยก็คือในช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่2นะคะประชาชน ในเขตของกรุงเทพหรือเราเรียกว่าพระนครแล้วก็ธนบุรีเนี่ยนิยมรำกันทั่วไปเลยเพราะว่ารำง่ายนั่นเองนะคะแล้วก็รำได้ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุก็สามารถรำได้หมดเลยนะคะเนื่องจากว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ค่อนข้างเครียดนะคะมีสงครามเข้ามาเราก็เครียดกันก็เลยเอาสิ่งนี้แหละค่ะมาเป็น เครื่องช่วยปลอบใจทำให้เราเนี่ย คลายเครียดไปได้เลยนะคะ รำโทนหรือรำพื้นบ้านเนี่ยได้รับความนิยมจึงทำให้มันแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วมากๆ ในช่วงนั้น ในประเทศไทยนะคะทำให้ จอมพลป.เนี่ยพิบูลสงครามท่านเนี่ยให้ความสนใจ แล้วก็สนับสนุนรำวงอย่างจริงจังเลยจึงทำให้ท่านเนี่ยได้มอบหมายให้กับกรมศิลปากรเนี่ยจัดการปรับปรุงการรำเนี่ย และก็บทร้องเนี่ยให้มันมีแบบแผนมากยิ่งขึ้นเพื่อว่าที่จะสามารถเชิดชูศิลปะวัฒนธรรมไทยและการละเล่นพื้นบ้านเนี่ย ให้เป็นที่ เป็นระเบียบเป็นแบบแผนเดียวกันนะคะทั่วประเทศต้องรำเหมือนกันนะคะทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยสามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้ปฏิบัติการรำได้นะคะ ในกรมศิลปากรนะคะได้ประพันธ์เพลงขึ้นก็คือได้แต่งบทเพลงขึ้นเนี่ยก็มี4เพลงด้วยกันนะคะเพลงแรกคืองามแสงเดือนเพลงที่2คือเพลงชาวไทย 3 รำมาซิมาลำและ4เพลงคืนเดือนหงายนะคะส่วนอีก6เพลงเนี่ยก็เป็นของท่านผู้หญิงละเมียดพิบูลสงครามนะคะได้ประพันธ์ขึ้นก็คือ 1. ดอกไม้ของชาติ 2. ดวงจันทร์วันเพ็ญ 3. หญิงไทยใจงาม 4. ยอดชายใจกล้าหาญ 5. ดวงจันทร์ขวัญฟ้าแล้วก็ สุดท้ายเลยก็คือนัก บูชานักรบนั่นเองนะคะทั้งหมดก็มีทั้งหมด10เพลงด้วยกันนะคะ กรมศิลปากรเนี่ยได้นำท่ารำเนี่ย ท่าแม่บทของนาฏศิลป์ไทยเนี่ย มากำหนดเป็นท่ารำของแต่ละบท โดยเพื่อให้มันเป็นต้นฉบับก็เลยเรียกว่ารำวงมาตรฐานแม้ในสุดท้ายแล้วเนี่ยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเราได้จบไปแล้วก็ตามนะคะแต่ว่ารำวงมาตรฐานเนี่ยมันยังคงอยู่กับ วัฒนธรรมไทยไปตลอดตลอดตลอดจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
ลักษณะการแสดงของรำวงมาตรฐาน เป็นการแสดงหมู่ แสดงเป็นคู่ชายหญิง จำนวนทั้งหมด 4 คู่ โดยขั้นตอนการรำจะเริ่มจากผู้ชายและผู้หญิง เดินออกมาเป็นแถวตอนลึก 2 แถว หันหน้าเข้าหากัน ต่างฝ่ายทำความเคารพด้วยการไหว้ และรำแปรแถวเป็นวงกลม แบบทวนเข็มนาฬิกา ตามทำนองเพลง เมื่อรำจบบทร้องในเพลงบูชานักรบหรือเพลงสุดท้าย ผู้แสดงรำเข้าเวที หรือหันหน้าเข้าหาคู่ตัวเอง ทำความเคารพด้วยการไหว้อีกครั้งก่อนเดินออกจากวง โอกาสในการแสดง แสดงในงานรื่นเริง หรือแสดงในการเผยแพร่วัฒนธรรม การแต่งกายมีทั้งหมด 4 แบบด้วยกัน คือแบบพื้นบ้าน แบบรัชกาลที่ 5 แบบสากลนิยม และแบบราตรีสโมสร ดนตรีประกอบการแสดง วงดนตรีที่นำมาใช้ในการบรรเลงประกอบการแสดงนั้น ได้แก่วงปี่พาทย์ไม้นวม แต่จะใช้โทนตีกำกับจังหวะหน้าทับแทนกลองแขก และวงดนตรีสากล เพลงและท่ารำที่ใช้ในการประกอบการแสดง เพลงที่นำมาใช้ในประกอบการแสดงนั้นมีทั้งหมด 10 เพลง แต่ละเพลงมีการกำหนดให้มีท่ารำเฉพาะดังนี้ 1. งามแสงเดือน ใช้ท่ารำสอดสร้อยมาลา 2. เพลงชาวไทย ใช้ท่ารำชักแป้งผลัดหน้า 3. เพลงลำมาซิมาลำ ใช้ท่ารำรำทราย 4. เพลงคืนเดือนหงาย ใช้ท่ารำสอดสร้อยมาลาแปลง 5. เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ ใช้ท่ารำแขกเต้าเข้าลัง และผาลาเพียงไหล่ 6. เพลงดอกไม้ของชาติ ใช้ท่ารำรำยั่ว 7. เพลงหญิงไทยใจงาม ใช้ท่ารำพรมสีหน้าและยูงฟ้อนหาง 8. เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า ใช้ท่ารำช้างประสานงาและจันทร์ทรงกรด 9. เพลงยอดชายใจหาญ ใช้ท่ารำผู้หญิงใช้ท่ารำท่าชะนีไล่ไม้ ผู้ชาย รำท่าจ่อเพลิงการ 10. เพลงบูชานักรบ ผู้หญิงใช้ท่ารำท่าขัดจางนาง และล่อแก้ว ผู้ชายใช้ท่ารำท่าจันทร์ทรงกรดและขอแก้ว
วันนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ย ปฏิบัติเพลงอะไรดีนะ งามแสงเดือน ง่ายไปเนาะปฏิบัติไปแล้วนะคะเพลงชาวไทยชักแป้งผัดหน้าก็ง่ายไปนะคะแล้วก็เพลงลำมาซิมาลำท่ารำยั่ว ไม่เอาดีกว่านะคะง่ายสำหรับป.5 ป.6 ไปคืนเดือนหงายคืนเดือนหงายดีไหม มันเหมือนกับงามแสงเดือนมากเกินไปนะคะงั้นขอเป็นเพลงที่5เลยแล้วกันค่ะดวงจันทร์วันเพ็ญท่านี้นะคะมีชื่อว่า ผาลาเพียงไหลแล้วก็แขกเต้าเข้าลังนะคะ ท่าแรก อันนี้คือแขกเต้าเข้ารังนะคะต่อไป หมุนอย่างนี้คือผาลาเพียงไหล่นั่นเองค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูท่าแรกกันก่อน จีบนะคะจีบ แบบนี้นะคะจีบเข้ามาด้านข้างก็คือจีบปลกข้างนั่นเอง ตรงนี้นะคะ จีบข้างซ้ายแล้วก็ไปข้างขวา แบบนี้ เอาแค่นี้ก่อนพร้อมกับเท้านะคะยกเท้าขวาขึ้นมา จีบซ้ายหนึ่ง ยกเท้าซ้าย สลับเป็นขวาสอง เอาใหม่นะคะหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง โอเคนะคะ โอเคท่าต่อไปนะคะท่าผาลาเพียงไหล่ เมื่อกี้เรามาจากท่านี้ใช่ไหมคะท่าแขกเต้าเข้าหลังต่อไปค่ะผาลาเพียงไหล่เนี่ยมือหนึ่งเนี่ยจีบออกด้านข้าง อีกมือหนึ่งหงายเป็นตั้งวงนะคะพร้อมกับหมุนไปด้านที่ตัวเองจีบ หนึ่ง สอง สามและก็ สี่อย่างนี้นะคะผาลาเพียงไหล่ โอเค วันนี้นะคะครูน้ำเนี่ยเดี๋ยวจะให้ปฏิบัติใหม่อีกหนึ่งรอบโดยที่วันนี้ครูน้ำมีแขกรับเชิญค่ะขอพบกับแขกรับเชิญครูน้ำได้เลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนักเรียนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ใครคะเนี่ยดาราแน่เลยใครคะ
ครับครูบอสครับศิวัฒน์ทองครับ
เดี๋ยววันนี้ครูบอสนะคะเป็นแขกรับเชิญครูน้ำครูบอสต้อง ปฏิบัติท่าด้วยทำได้ไหมเอ่ย
โอ้ รู้สึกว่าการเรียนดนตรีการเรียนรำไทยนี่ตื่นเต้นมากๆเลยครับน่าสนใจมากๆเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันท่าแรกค่ะครูบอส
ครับ
ท่าผาลาเพียงไหลไม่ใช่
<laughs>
ท่าแรกนะคะ
ท่าอะไรครับ
ท่าแขกเต้าเข้าหลังค่ะ
แขกเต้าเข้ารัง
แขกเต้าเข้าหลัง จีบอย่างนี้ค่ะจีบปลกข้าง
จีปกข้าง
สวยไหมคะนักเรียนสวยไหมคะสวยแล้วเนาะสวยยัง
อ่า ครับยังไงเอ่ย
พร้อมกับหัวเข่าที่ตรงข้ามนะคะจีบ ครั้งที่หนึ่งนับด้วยค่ะคุณบอสครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งครับ
จังหวะที่สองค่ะสลับเท้าด้วย <laughs> จีบค่ะ
อย่างนี้เหรอ
เปลี่ยนเข่าด้วยค่ะคุณบอส
เอา โอเคครับ
โอเค
อย่างนี้เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
แปะจมูกเท้าลงไปนะคะ
แปะ อันนี้อันไหนเรียกว่าจมูกเท้าครับ
ขออนุญาตนะคะเด็กๆจมูกเท้าอยู่นี่นะคะ
ครับ อ๋ออย่างนี้อะครับอ่า
ค่ะงอเข่าไปข้างหน้าเล็กน้อย
แล้วเข่านี้ต้องงอไหม
ใช่ค่ะเข่าหลังไม่ต้องงอค่ะ
อ๋อครับ
จังหวะที่สอง
สอง
สองต่อไปจังหวะที่สามให้ เอามือข้างที่จีบเนี่ยออกไปด้านข้างชนคูน้ำแน่เลย
อ่าอย่างนี้
ค่ะ
ตึงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มือขวา ตั้งวงพร้อม
วน วนออกเหรอ
วนออกค่ะวนออกไปตั้งวง
ครับ
แล้วก็หมุนไปด้านซ้ายมือค่ะ เป็น3 4 5แล้วก็เอามือขวาลงมาข้างล่าง6มือซ้ายตั้งวงขึ้น เก่งมากเลยค่ะคุณ สุดยอดขอใหม่อีกหนึ่งรอบ
<laughs> อีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คุณน้ำทำด้วยนะครับ
โอเคค่ะ อ่ะมา พร้อมนะคะ1 2 3ซ้าย1ขวานะคะ ขวา2เข่าซ้ายค่ะ3เอามือที่จีบออก ตั้งวงขวา เท้าซ้ายหมุน3 4 5แล้วก็6มือซ้ายตั้งวงค่ะมือขวา หงายลงมาอย่างนี้ เก่งมากเลยค่ะครูบอสเห็นไหมคะครูบอสยังทำได้เลยเด็กๆเนี่ยเรียนพื้นฐานนาฏศิลป์มาแล้วคิดว่าทำได้ไหมคะครูบอส
โอ้เด็กๆที่โรงเรียน Sathitpathum ของเราเก่งหมดทุกคนครับเก่งกว่าครูบอสอีกครับตอนนี้นี่ครั้งแรกนะครับครูบอสไม่เคยรำเลยน่าจะพอใช้ได้ใช่ไหมครับคุณน้ำ
ได้ค่ะนี่คือแค่ไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำครูบอสสามารถทำได้ขนาดนี้เลยค่ะเด็กๆต้องทำให้ได้นะคะแล้ว อัดคลิปวิดีโอตัวเองนะคะในการแสดงท่านี้มาด้วยนะคะเด็กๆแล้ว
ชื่อท่าอะไรนะครับ
ท่านี้นะคะท่า แขกเต้าเข้ารังค่ะแล้วอันนี้ พาราเพียงไหลนะคะ อย่าลืมส่งกันมานะคะนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณน้ำสวัสดีครับ